สวัสดีครับ FC ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว หากะละมังมาตงน้ำไว้แน่พี่น้อง หากะละมังมาตงน้ำไว้แน่ เพื่อนๆ FC ครับ หลายคนไปดูดวงครับ บอกว่าเงินมาเหมือนห่าฝนครับ แต่หลังจากที่ห่าฝนผ่านไปแล้วได้อิหยังครับพี่น้อง บ่ได้หยังเลยครับ เนื่องจากว่าบ่ได้เอากะละมังมาตงไว้ น้ำฝนสิตกมาก็ไหลถิ่มลงตะคลองเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนไปแล้วก็เบิดครับ เงินก็คือกันครับ มาคือห่าฝนแล้วล่ะเงินก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าผู้ใดสิสามารถเอาไว้ได้ครับ มีภาชนะหยังใส่แน่ครับพี่น้องเอ้ย ช่างวิทย์ เลิงนกทา มีความรู้ส่ำนี้ มีความสามารถส่ำนี้ ได้ส่ำนี้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีความรู้ความสามารถหลายกว่านี้ เพิ่นก็ได้หลายกว่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนตงใส่ฮังลินพร้อมพี่น้อง ไหลบึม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 ลงไป เก็บไว้ใช้ได้หลายครับ มีเงินหลาย ถึงขั้นว่าเป็นมหาเศรษฐี มหีเศรษฐา ก็เนื่องจากว่าเพิ่นมีความรู้ความสามารถ แล้วก็ภาชนะเพิ่นใหญ่ตั๊วพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วครับ ตักตวงความรู้ไป สร้างเงินสร้างรายได้ครับพี่น้อง ไป ช่องข่อยมีฮอดธรรมะพี่น้อง <laughs> เหล้าขาวมา